สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องเล่าให้ฟังนะคะ เอ่อ เมื่อเช้าตอนเช้าไป ไปร้านนะคะ ยังไม่ได้เปิดร้าน แล้วก็จะมี เอ่อ มีน้องคนหนึ่งเดิน เดิน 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 คือเขาก็เดินหาร้านทำดอกไม้นะคะ อาจจะ อาจจะพูด เอ่อ อี พี เดียวไม่พอ อาจจะต้องพูดสอง สอง อี พี นะคะ เอ่อ เขาก็เดินแล้วเขาก็ถามแบบหาร้านจัดดอกไม้อะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆงานพวกนี้ เอ่อ เราจะไม่ค่อยรับเหมือนกับว่า เอ่อ อ่า เขาไม่ได้เป็นลูกค้าเราอะไรเงี้ย อ่า แล้วก็เป็นของบางอย่างก็คือส่วนมากก็คือเขาซื้อมาเขาถือมาแล้วเขาหาแค่คนจัดอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยถามเขาว่า อ่า เขาลองเดินดูแล้วมันไม่มี ทีนี้ก็เลยถามเขาว่ารอได้ไหม เพราะว่าเดี๋ยวจะต้อง อ่า เปิดร้านก่อน ขอเปิดร้านก่อน อ่า เขาบอกรอได้ เขาก็เดินอยู่แถวนี้ เขาก็เดินไปหา อ่า คือบาง บาง อ่า ผ้าสีเขียวอะค่ะ ที่ร้านมันไม่มี ก็เลยบอกให้เขาไปซื้อผ้าสีเขียวมา ก็เห็นเขาหายไปสักพักเขาก็มา หลังจากเราจัดร้านเสร็จ คือดูแล้วบางทีอุปกรณ์บางอย่าง อ่า อุปกรณ์บางอย่าง คือร้านเราอะค่ะ